เสียงสั่งจิต นำทางความคิด เข้าใจและให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฟังได้บ่อยครั้งที่คุณต้องการความผ่อนคลายทางจิตใจของคุณ กับการยึดติดกับความเศร้า เสียใจ โกรธ เกลียด รู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี จงตั้งใจ แน่วแน่ ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้ว ขอให้เป็นบทเรียนของชีวิต จงบอกตัวเองว่า ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันไม่โทษใครอีกต่อไป ฉันรับผิดชอบทุกเหตุการณ์ในชีวิต ฉันรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โทษใครอีกต่อไป มีอิสรภาพทางความคิด ความรู้สึกอย่างแท้จริง ตัดสินใจที่จะให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น หันมารับผิดชอบ เข้าใจทุกเหตุการณ์ ด้วยความตื่นรู้ ณ ปัจจุบันนี้ ตอนนี้คุณตื่นรู้มากกว่าหลายปีที่แล้ว มากกว่าเดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะตั้งใจใช้ชีวิตอย่างคนที่เข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น คุณเปลี่ยนใครไม่ได้ แต่คุณควบคุมความคิดของตัวคุณเองได้ คุณแค่เข้าใจและรักเขาในแบบที่เขาเป็นจริงๆ รักผู้คนอย่างที่เขาเป็นจริงๆ ผู้คนหมายความมากกว่าที่พูดเสมอ พวกเขามีเบื้องหลังที่เจ็บปวดเช่นเดียวกัน เราเป็นมนุษย์เหมือนกัน ต้องเห็นอกเห็นใจและเมตตา ไม่จำเป็นต้องแข่งขัน ไม่จำเป็นต้องเอาชนะใคร ไม่จำเป็นต้องบังคับให้คนอื่น เขาคิดตามที่เราคิด ไม่จำเป็นต้องบังคับใคร ให้รู้สึกแบบที่เรารู้สึก อะไรก็ตามในอดีตที่ฉันเคยพูด รู้สึกกับตัวเองอย่างไม่ตั้งใจ อะไรก็ตามที่ฉันเคยตัดพ้อ ต่อว่าและโทษตัวเอง ทั้งหมดนี้ฉันเข้าใจแล้ว ว่ามาเพื่อให้ฉันเก่งด้านอารมณ์ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันเรียนรู้มากกว่าโทษคนอื่นและโทษตัวเอง ฉันอยู่ในคลื่นของความรับผิดชอบ ฉันไม่โทษใครอีกต่อไป ฉันไม่โทษตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ฉันเข้าใจแล้ว ชีวิตมันมาเพื่อฉัน ฉันเพียงเปิดใจให้โอกาสตัวเอง ได้ลดอีโก้ ได้เรียนรู้ ฉันมีชีวิตใหม่อีกครั้ง จากการตั้งใจเรียนรู้ทุกบทเรียนที่จักรวาลส่งมาให้ จักรวาลรักฉันจึงอยากให้ฉันเก่งเรื่องอารมณ์ จักรวาลเมตตาฉันจึงอยากให้ฉันเก่งเรื่องคน จักรวาลรู้ดีว่าฉันจะกลายเป็นใคร ฉันจะกลายเป็นอะไร หลังจากที่ฉันตื่นรู้จากทุกบทเรียน ฉันตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จากนี้เป็นต้นไป ฉันจงใจสร้างทุกความสุข ความสำเร็จและร่ำรวยในชีวิต ฉันรู้ดีว่าทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาเป็นบททดสอบสำหรับฉัน จักรวาลรู้ดีว่าฉันจะกลายเป็นใคร หลังจากที่ฉันตื่นรู้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ฉันเข้าใจแล้วว่าทุกเหตุการณ์มาทำไม ฉันเข้าใจดีที่สุดแล้ว ฉันเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง ฉันเรียนรู้ที่จะให้อภัยผู้อื่น จากนี้ความคิดและความรู้สึกของฉันเป็นอิสระอย่างแท้จริง ฉันรับผิดชอบตัวเอง ฉันรับผิดชอบทุกเหตุการณ์ ฉันไม่โทษใครอีกต่อไป ฉันไม่โทษตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ไม่มีใครไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดี ฉันแค่ตื่นรู้เท่านั้น ว่าฉันต้องรักทุกคนในแบบที่เขาเป็น ทุกคนก็มีเบื้องหลังที่เจ็บปวดเช่นเดียวกัน ฉันเพียงมองเห็นผู้คนจากสายตาที่ตื่นรู้เท่านั้น พวกเขาอาจจะไม่มีเหตุผล แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันมีเหตุผลของฉันก็เพียงพอแล้ว ฉันแค่เมตตามนุษย์หนึ่งคน หลายคน และบนโลกใบนี้ เพื่อที่ฉันจะมีความสุขอย่างแท้จริง ฉันไม่จำเป็นต้องต่อต้านความคิดเดิมๆอีกต่อไป โปรแกรมความเชื่อเก่าไม่มีผลกับฉันอีกต่อไป ฉันอยู่กับปัจจุบัน และฉันเลือกที่จะมีความสุขเท่านั้น ฉันรับผิดชอบ ฉันไม่โทษใครอีกต่อไป ฉันไม่โทษตัวเองเช่นเดียวกัน ฉันมีอิสรภาพในชีวิตอย่างแท้จริง ฉันรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของฉัน ตัวตนของฉันถูกเปิดเผยออกมาผ่านการให้อภัย ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันเต็มใจละวางความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจทั้งหมด ฉันไม่ขอเก็บสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิตออกไป ฉันปล่อยให้มันออกไป จากนี้ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรัก จากนี้ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบ ฉันพร้อมเต็มใจที่จะปล่อยวางเรื่องเลวร้ายที่ผ่านมาทั้งหมด ทุกเรื่องแค่เป็นครูสอนฉัน เรื่องอารมณ์ เรื่องความเชื่อ เรื่องความคิด ฉันไม่จำเป็นต้องใส่ใจสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ฉันเรียนรู้ที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อตัวฉัน ครอบครัวฉัน และผู้คนที่ฉันรับใช้ มันเพียงพอแล้วที่ฉันจะอยู่กับปัจจุบัน จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ชีวิตฉันโชคดีขาขึ้นตลอดไป การเงินเปิด การงานเปิด ความรักเปิด ฉันมีความสุขทุกมิติของชีวิต ฉันตัดสินใจอยู่กับปัจจุบัน ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จากนี้เป็นต้นไป ฉันจงใจสร้างทุกความสุข ความสำเร็จและร่ำรวยในชีวิต ฉันรู้ดีว่าทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาเป็นบททดสอบสำหรับฉัน จักรวาลรู้ดีว่าฉันจะกลายเป็นใคร หลังจากที่ฉันตื่นรู้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ฉันเข้าใจแล้วว่าทุกเหตุการณ์มาทำไม ฉันเข้าใจดีที่สุดแล้ว ฉันเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง ฉันเรียนรู้ที่จะให้อภัยผู้อื่น จากนี้ความคิดและความรู้สึกของฉันเป็นอิสระอย่างแท้จริง ฉันรับผิดชอบตัวเอง ฉันรับผิดชอบทุกเหตุการณ์ ฉันไม่โทษใครอีกต่อไป ฉันไม่โทษตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ไม่มีใครไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดี ฉันแค่ตื่นรู้เท่านั้น ว่าฉันต้องรักทุกคนในแบบที่เขาเป็น ทุกคนก็มีเบื้องหลังที่เจ็บปวดเช่นเดียวกัน ฉันเพียงมองเห็นผู้คนจากสายตาที่ตื่นรู้เท่านั้น พวกเขาอาจจะไม่มีเหตุผล แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันมีเหตุผลของฉันก็เพียงพอแล้ว ฉันแค่เมตตามนุษย์หนึ่งคน หลายคน และบนโลกใบนี้ เพื่อที่ฉันจะมีความสุขอย่างแท้จริง ฉันไม่จำเป็นต้องต่อต้านความคิดเดิมๆอีกต่อไป โปรแกรมความเชื่อเก่าไม่มีผลกับฉันอีกต่อไป ฉันอยู่กับปัจจุบัน และฉันเลือกที่จะมีความสุขเท่านั้น ฉันรับผิดชอบ ฉันไม่โทษใครอีกต่อไป ฉันไม่โทษตัวเองเช่นเดียวกัน ฉันมีอิสรภาพในชีวิตอย่างแท้จริง ฉันรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของฉัน ตัวตนของฉันถูกเปิดเผยออกมาผ่านการให้อภัย ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันเต็มใจละวางความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจทั้งหมด ฉันไม่ขอเก็บสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิตออกไป ฉันปล่อยให้มันออกไป จากนี้ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรัก จากนี้ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบ ฉันพร้อมเต็มใจที่จะปล่อยวางเรื่องเลวร้ายที่ผ่านมาทั้งหมด ทุกเรื่องแค่เป็นครูสอนฉัน เรื่องอารมณ์ เรื่องความเชื่อ เรื่องความคิด ฉันไม่จำเป็นต้องใส่ใจสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ฉันเรียนรู้ที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อตัวฉัน ครอบครัวฉัน และผู้คนที่ฉันรับใช้ มันเพียงพอแล้วที่ฉันจะอยู่กับปัจจุบัน จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ชีวิตฉันโชคดีขาขึ้นตลอดไป การเงินเปิด การงานเปิด ความรักเปิด ฉันมีความสุขทุกมิติของชีวิต ฉันตัดสินใจอยู่กับปัจจุบัน ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จากนี้เป็นต้นไป ฉันจงใจสร้างทุกความสุข ความสำเร็จ และร่ำรวยในชีวิต ฉันรู้ดีว่าทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาเป็นบททดสอบสำหรับฉัน จักรวาลรู้ดีว่าฉันจะกลายเป็นใคร หลังจากที่ฉันตื่นรู้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ฉันเข้าใจแล้วว่าทุกเหตุการณ์มาทำไม ฉันเข้าใจดีที่สุดแล้ว ฉันเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง ฉันเรียนรู้ที่จะให้อภัยผู้อื่น จากนี้ความคิดและความรู้สึกของฉันเป็นอิสระอย่างแท้จริง ฉันรับผิดชอบตัวเอง ฉันรับผิดชอบทุกเหตุการณ์ ฉันไม่โทษใครอีกต่อไป ฉันไม่โทษตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ไม่มีใครไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดี ฉันแค่ตื่นรู้เท่านั้น ว่าฉันต้องรักทุกคนในแบบที่เขาเป็น ทุกคนก็มีเบื้องหลังที่เจ็บปวดเช่นเดียวกัน ฉันเพียงมองเห็นผู้คนจากสายตาที่ตื่นรู้เท่านั้น พวกเขาอาจจะไม่มีเหตุผล แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันมีเหตุผลของฉันก็เพียงพอแล้ว ฉันแค่เมตตามนุษย์หนึ่งคน หลายคน และบนโลกใบนี้ เพื่อที่ฉันจะมีความสุขอย่างแท้จริง ฉันไม่จำเป็นต้องต่อต้านความคิดเดิมๆอีกต่อไป โปรแกรมความเชื่อเก่าไม่มีผลกับฉันอีกต่อไป ฉันอยู่กับปัจจุบัน และฉันเลือกที่จะมีความสุขเท่านั้น ฉันรับผิดชอบ ฉันไม่โทษใครอีกต่อไป ฉันไม่โทษตัวเองเช่นเดียวกัน ฉันมีอิสรภาพในชีวิตอย่างแท้จริง ฉันรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของฉัน ตัวตนของฉันถูกเปิดเผยออกมาผ่านการให้อภัย ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันเต็มใจละวางความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจทั้งหมด ฉันไม่ขอเก็บสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิตออกไป ฉันปล่อยให้มันออกไป จากนี้ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรัก จากนี้ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบ ฉันพร้อมเต็มใจที่จะปล่อยวางเรื่องเลวร้ายที่ผ่านมาทั้งหมด ทุกเรื่องแค่เป็นครูสอนฉัน เรื่องอารมณ์ เรื่องความเชื่อ เรื่องความคิด ฉันไม่จำเป็นต้องใส่ใจสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ฉันเรียนรู้ที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อตัวฉัน ครอบครัวฉัน และผู้คนที่ฉันรับใช้ มันเพียงพอแล้วที่ฉันจะอยู่กับปัจจุบัน จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ชีวิตฉันโชคดีขาขึ้นตลอดไป การเงินเปิด การงานเปิด ความรักเปิด ฉันมีความสุขทุกมิติของชีวิต ฉันตัดสินใจอยู่กับปัจจุบัน ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันให้อภัย ฉันให้อภัย ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตออกไป ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัย ฉันรับผิดชอบ ฉันรักตัวเอง ฉันมีอิสรภาพอย่างแท้จริง ฉันให้อภัย ฉันให้อภัย ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตออกไป ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัย ฉันรับผิดชอบ ฉันรักตัวเอง ฉันมีอิสรภาพอย่างแท้จริง ฉันให้อภัย ฉันให้อภัย ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตออกไป ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัย ฉันรับผิดชอบ ฉันรักตัวเอง ฉันมีอิสรภาพอย่างแท้จริง